ดีเด้อพี่น้องสาวเดือนมาแต่ไปซื้อขนมจีนพี่น้องเอ๋ยนะคะ ซื้อขนมจีนกับสาวน้อยนุ้ยน้อยนะคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะก่อน นะคะ เหน็บดอกไม้ก่อนมาฮอดห้องแล้วฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยไป ร้อนแรง อุ้ยมื้อนี้แดดแฮงอะหลีพี่น้องป้องปายนะคะ แดดบ่ต้องเว้าถึงเลยเด้อสมุยของเฮานะ ทุกคนค่ะ ขออนุญาตวางโทรศัพท์สาวเดือนออกไปข้างนอกมานะทุกคน ไปซื้อขนมจีนกับสาวน้อยมาก็ได้ขนมจีนนะคะ ทุกคนค่ะ เพิ่นก็สิมีน้ำยากะทิแล้วก็น้ำยาแกงไตปลานะทุกคนนะ น้ำยากะทิน้ำยาใต้เนาะ ก็สิมีผักนะคะผักดองนะเพิ่นเตรียมมาให้เบิดแล้วเนาะ สาวเดือนก็สิใส่จานให้น้อยๆก่อนเนาะพี่น้องนะ ขออนุญาตก่อนนะอนุญาตเอาอันนี้ออกก่อนพี่น้องนะคะ แป๊บหนึ่งนะล้างมือขออนุญาตล้างมือก่อน พี่น้องเอ้ย ขยับโทรศัพท์จักหน่อยเนาะ นะคะ เอาบัดนี้พี่น้อง วางนี้พี่น้องจะสิได้เห็นเนาะ ขนมจีนหนึ่งชุดนะคะ ทุกคน หนึ่งชุดนั่นเลย น้ำยากะทินะคะ ของนุ้ย ค่อยไม่เผ็ดนะ น้ำยากะทินะ เพิ่นสิมีแค่ช่วงยามมื้อเช้าล่ะพี่น้องสาวเดือนเฝ้า ขี่มอไซค์ไปซื้อย่านเบิดก่อนเนาะ ย่านเบิดก่อนเพราะว่า บ่แม่นย่านเบิดก่อนดอกถ้าเที่ยงมาเพิ่นก็สิเซาแล้วพี่น้องเซา ก็สิปิดร้านแล้วเนาะเที่ยงมาแล้ว สาวเดือนก็ฟ้าวจวดไปกับนุ้ยน้อยเลยนะคะ ทุกคนค่ะเอามานี่ของสาวนุ้ยน้อย ใส่จานให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟ้าวจวดไปย่านบ่ทันย่านเพิ่นปิดร้านก่อนเนาะเอาไปค่ะเอาโทรศัพท์ไปวางก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยมาเอา แล้วก็นั่งที่เดิมด้วยนะคะ แม่จะถ่ายคลิป มานั่งฝั่งนี้ บัดนี้ของสาวเดือนก็สิใส่จานนี่นะคะนะ ใส่จาน ใส่จานใส่ถาด ลองจักหน่อยเนาะพี่น้อง ใส่จาน นะคะแล้วก็สิเอาผักใส่นี้นะคะทุกคน ผักเพิ่นก็ให้หลายอยู่ดอกพี่น้องนะคะ ผักโอ้ผัก น่าทานมากเลยผักนะคะ ทุกคนค่ะ มีแต่ผักสาวเดือนมากเนาะ มีถั่วพูมี ใบมะม่วงหิมพานต์นะคะ ทุกคนมีถั่วนะคะ มีถั่ว จัดจักหน่อยก่อน จัดผักก่อนนะคะทุกคนค่ะ นี่แตง เพิ่นให้ผักหลาย ให้ผักเยอะมาก โอเคอยู่ ล้างจักหน่อยก่อน อันนี้ก็จะเป็นน้ำอะหยัง อันนี้ก็จะเป็นน้ำผักอันทางใต้เนาะค่ะเนาะ น้องฟ้าเดี๋ยวค่อยกินเด้อ น้ำกะทิแม่เอาไว้ให้อยู่ กะทิเอาไว้ให้อยู่ แต่ว่าขนมจีนต้องไปซื้ออีก เพราะว่าเพิ่นเอากะทิมาให้ห่อนึงนะคะ อันนี้เป็นน้ำผักดองของทางใต้เพิ่นเนาะ สาวเดือนก็สิใส่ถ้วยน้อยๆ ก่อนนะพี่น้องนะคะ หาถ้วยก่อน แป๊บหนึ่ง ถ้วยน้อยก่อน ล้นถ้วยบ่เนี่ย ผักดอง สาวเดือนก็สิลองกินเบิ่งละพี่น้อง สาวเดือนบ่เคยกินดอก สาวเดือนสิลองเบิ่งจักหน่อยก่อน ผักดองทางใต้เพิ่นเนาะ พี่น้องก็สิบ่เห็นเด้ ตั้งข้างๆ สาวเดือนสิเอาน้ำยาแกงไตปลานะทุกคนนะ สิเอาน้ำยาแกงไตปลา มันก็สิมีกะทิอยู่เหลืออยู่ถุงนึงพี่น้อง เพิ่นเอาน้ำมา ขนมจีนให้สามถุงเนาะ น้ำกะทิสองนะคะทุกคน น้ำยาป่าหนึ่งถุงนะคะ เหลือกะทิสาวเดือนก็สิไปซื้อขนมจีนให้น้องฟ้ากินนะคะทุกคน ซื้อขนมจีนมาใส่เราก็ได้กินแล้วนะคะ น้ำยาเพิ่นให้หลายอยู่เนาะ อ่ะ เรียบร้อย พี่น้องป้องปาย สุผู้สุคนนะคะ นี่สาวเดือนเฮ็ดจั่งใดเนาะ ถ้วยน้อยๆ นี่ใส่หม่องนี้ได้บ่เนาะ นี่นะคะ ย้านเพิ่นเหี่ยนะพี่น้อง วางไว้นี่ก่อน เอาส้อมก่อนนะคะ ส้อมกับซ้อนของพี่น้อง นะคะ เรียบร้อยนะคะ พี่น้อง สาวเดือนสิลาพี่ลาน้องไปก่อนคลิปนี้นะคะทุกคน พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ